สวัสดีครับ พบกับรายการ Sit and Observe ใน เย็นวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมนะครับ เข้าสู่เดือนใหม่ ก็ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของ การจัดงาน Soul Connect Fest 2025 ครับ มหกรรม เรียนรู้วิถีสุขภาวะทางปัญญา แล้วก็มหกรรมชื่อเดียวกันนะครับ จัดที่ สามย่านมิตรทาวน์ชั้น 5 นะครับ ก็ มี นิทรรศการแล้วก็การ จัด เสวนาให้ความรู้ การนำเสนอผลการวิจัย แล้วก็ผลการเรียนรู้ สุขภาวะทางปัญญา ซึ่งตอนนี้ เครือข่ายที่ทำเรื่องนี้กันเยอะก็คือสสส.นะครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ แล้วก็ภาคีเครือข่าย ภาคีเครือข่ายนี้ก็ทั้งงานวิชาการ งานปฏิบัติการ ทั้งผู้รับทุนผู้ไม่ได้รับทุนนะฮะ เพื่อน ที่ทำเรื่องนี้กัน ก็มี สมมุติฐานแล้วก็ผลนะฮะ การทำงานที่มองว่าการเรียนรู้ภายใน การเติบโตภายใน ความสันติภาพภายในนะฮะ ความสอดคล้องสมดุลภายใน การเข้าใจตัวเองเนี่ย มัน เป็นปัจจัยของการ จัดสรรจัดตั้งนะฮะ ทำงานพัฒนาองค์กรไปสู่ การเคลื่อนไหวภายนอก การสร้างเสริมสุขภาพในมิติอื่นๆ ทั้งกายจิตสังคมนะครับ ไปจนถึงงานรักษาโรค นะฮะ การจัดการศึกษาและอื่นๆที่เป็นเรื่องภายนอกเนี่ย มันเริ่มต้นมาจาก ภาวะข้างในนะครับ แต่ว่าวันนี้ มี งาน นำเสนอผล การศึกษาที่ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะครับ เป็น บทสะท้อน การเรียนรู้การวิจัยนะครับ ว่าเราจะพัฒนา ดัชนีชี้วัดหรือว่าข้อบ่งชี้ สุขภาวะทางปัญญาในระดับสังคมได้อย่างไรนะครับ เรื่องนี้ ก็จะมีรองศาสตราจารย์ ดร.ลือชัยศรีเงินยวงนะครับ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ผมตอนเรียนนะฮะป.โทนะครับ ก็ อาจารย์ก็ศึกษาเรื่องนี้ครับ นะว่าเนี่ยเราเนี่ยพอที่จะรู้นะว่าการ พัฒนาสุขภาวะทางปัญญาในระดับปัจเจกบุคคลเนี่ยมันพอที่จะ วัดได้นะฮะใน ความรู้ในตัวเองในสภาวะเนี่ยในตัวเองแต่ละบุคคลเนี่ยพอได้อยู่นะครับ ทั้งจากการ ทำแบบสอบถามก็ดีนะฮะ ตามองค์ประกอบนะฮะที่ใช้ ความรู้ทางสถิติเนี่ยนะครับแล้วก็ความรู้ทางภาษา การสัมภาษณ์พอที่จะทำแบบประเมิน สำหรับตัวเองได้ หรือถ้าจะไม่ใช้งาน วัดประเมินทางปริมาณก็ใช้การสะท้อนใคร่ครวญ การเขียนการสนทนาสืบค้นเข้าไปในจิตใจนะครับอันนี้หรือว่าการสนทนา กับครูกับกัลยาณมิตรก็พอที่จะ เข้าใจประเมินสภาวะ สุขภาวะทางปัญญาได้นะครับ แต่ว่าในระดับสังคมล่ะ ถ้าเราจะ โน้มน้าวให้ ฝ่ายนโยบายนะครับหรือว่า ประชาชน โยกงบประมาณจัดสรรทรัพยากรใหม่นะฮะเพื่อให้การพัฒนาสุขภาวะทางปัญญาเนี่ยมันมีที่ทางมันมี ข้อ บ่งชี้นะครับหรือว่าเหตุผลที่เราจะเปลี่ยนการจัดสรร มาสู่การลงทุน ด้านสุขภาวะทางปัญญาหรือ spiritual health หรือสุขภาวะทางจิตวิญญาณ มากขึ้นเนี่ยเราต้องมี แนวทางบ่งชี้สถานะว่ามัน ตอนนี้มันมากน้อยหรือวิกฤตขนาดไหนและเราจะวัดการ เปลี่ยนแปลงจาก intervention นะครับหรือโครงการหรือแผนงานหรือนโยบายทางสังคมได้อย่างไร นะฮะ อันนี้แหละก็เป็นที่มา ของงานศึกษาแล้วก็งานนำเสนอในวันนี้ที่ผมได้เข้าไปฟังนะครับ ก็อาจารย์ลือชัยครับก็อันนี้ ขมวดเอานะจากการฟังนะฮะ มันมีข้อท้าทายในการวัดประเมินแล้วก็ทำตัวชี้วัดดัชนีชี้วัด สิ่งนี้อยู่นะครับ ความท้าทายมีสัก3ประเด็นแล้วกันนะ นึกตัวเลขอะไรไม่ออกนึกถึง3นะครับ ตัวเลขแรกก็คือประเด็นแรกก็คือ มันมีประวัติศาสตร์ในการแล้วก็การเมืองในการใช้ถ้อยคำ เพื่อที่จะสื่อถึงนะชุด ประเด็นนี้นะมันมีคำว่า spiritual health มีคำว่าสุขภาวะทางจิตวิญญาณนะฮะมีคำว่าสุขภาวะทางปัญญา ซึ่งแต่ละ คำมันมีการเคลื่อนและผ่านการวิพากษ์วิจารณ์ ผ่านการตกผลึก นะฮะซึ่งมีทั้ง ความ อะไรล่ะเห็นไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็ความพยายามที่จะ หาฉันทมตินะครับว่าจะใช้คำไหนดีเพื่อที่จะสื่อถึง สุขภาวะที่ไม่ใช่ทางกายทางใจทางสังคมแต่ว่ามันมีระดับที่ลึกกว่านั้น มีระดับที่สูง beyond พ้นไปนะฮะจากประเด็นกายจิตสังคม เราจะใช้คำว่าอะไรดีนะครับ การใช้คำนี้มันก็ มีข้อท้าทายเพราะว่าคำนี้มันมีมิติทางมี ผู้ให้คำนิยามในเชิงศาสนาเข้ามา นิยามมันนะครับ หรือ ซึ่งก็ทำให้กลุ่มผู้ที่ไม่นับถือศาสนาอาจจะตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมใช้คำนี้นะครับ แต่ถ้าใช้คำอื่นล่ะเรามีคำอื่นไหมนะเรามีคำที่ไม่ใช่ศาสนาไหมก็ปรากฏว่า ก็อาจจะ มีแต่ว่าไม่ได้รับการยอมรับเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นการทำข้อตกลงว่า เราจะใช้คำว่าอะไรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะเด็ดน้ำแต่ว่าเอาละไหนๆก็ต้องใช้แล้วก็ใช้คำว่า สุขภาวะทางปัญญานะครับซึ่ง ในกลุ่มผู้ใช้คำนี้ ก็จะอิงถึง สภาวะสำคัญ2อย่างก็คือการเข้าใจนะฮะ การเข้าใจที่มากไปกว่าการคิดคำนวณนะครับเป็นความเข้าใจที่ประกอบไปด้วยสภาวะอารมณ์อันเป็น ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลด้วยนะครับ อันนี้ ความเข้าใจนี้อาจจะเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นเข้าใจชีวิตเข้าใจโลก แล้วก็เข้าใจในระดับที่รู้ว่าอะไร ควรไม่ควรนะครับอะไรเป็นภาวะที่ถูกต้องเหมาะสม แล้วก็ตัดสินใจเลือกแนวทางวิถีชีวิตที่มัน สอดคล้องกับความเป็นจริงนะฮะอันนี้อาจจะคือเพียงแค่พูดคำนี้นะพูดประโยคประมาณนี้มันก็ตีความได้ทั้ง ในเชิงศาสนาแล้วก็ไม่ใช่เชิงศาสนานะครับอันนี้แนวหนึ่ง อีกองค์ประกอบหนึ่งเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชื่อมโยงที่เรียกว่า สัมพันธ์เชื่อมโยงในเชิงบวกเป็นสัมมาสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะ ว่าเราจะสัมพันธ์กับ ตัวเองผู้อื่นนะครับสัมพันธ์กับ อุดมการณ์คุณค่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญได้อย่างไรนะฮะ ก็เป็นตัว connectedness หรือว่า connection นะฮะที่ทำให้เราไม่แปลกแยกไม่โดดเดี่ยว แล้วก็มีความ togetherness นะฮะไปด้วยกันสร้างสิ่งดีงามไปด้วยกัน มีความสัมพันธ์ที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลดีงามไปด้วยกัน นะฮะถ้าพ้นไปจากมนุษย์ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับธรรมชาติเรากับโลกเนี่ย ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เนี่ย คำที่มันพูดถึงสิ่งประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้ก็จะมี ทีนี้ไอพอเราจะพูดถึงนะครับหรือจะวัดถึงสภาวะนี้เนี่ยก็มีความท้าทายนะครับอย่างที่พูดไปแล้วนะว่าเราพอที่จะวัด สุขภาวะทางปัญญาเนี่ยในระดับปัจเจกได้อยู่แต่ในระดับสังคมล่ะ เราพอจะวัดมันได้ไหมนะครับ งานศึกษาของอาจารย์และคณะเนี่ยนะครับก็ บอกว่าพอได้นะครับเราพอได้วัดพอได้นะวัดได้จากไหนบ้างก็ลองดูสัก3ประเด็น3ระดับนะครับก็คือระดับแรก ลองไปวัดที่สถานะทางสุขภาพไหมผลลัพธ์สุขภาพนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะใช้ ตัวประเด็นบางอย่างที่เป็นข้อบ่งชี้ได้นะครับอาจจะไปใช้ของแนวสุขภาพจิตก็ได้นะว่า ตอนนี้คนมีภาวะซึมเศร้าทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่น มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าไอ้ภาวะที่เราทำร้ายตัวเองนี่มันสะท้อนอยู่แล้วว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับตัวเองนะครับแล้วเราก็มืดมน หาทางออกหลงทางนะฮะไม่สามารถที่จะใช้ นะความเข้าใจ หรือว่าปัญญาแก้ปัญหาตัวเองได้ก็เลยทำร้ายตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะครับ อาจจะมีตัวแปรที่เป็นภาวะโรคหรืออาการที่เป็นทุกขภาวะอื่นๆนอกเหนือจากสุขภาพจิตก็ได้นะเช่น ภาวะที่เรา นะโดดเดี่ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับรู้สึกว่าไม่มีใคร ภาวะที่เป็นอาชญากรรมก็ได้นะครับ อาชญากรรมการ ทำร้ายคนอื่นการฆ่านะครับการ ฉ้อโกงอะไรแบบนี้ ติดเสพติดอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นข้อบ่งชี้ได้ซึ่ง ตัวแปรพวกนี้ก็อาจจะมีเจ้าของนะครับบอกว่าไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องประเด็นทางสุขภาพจิตนะต้องมาบำบัดกับโรงพยาบาลแต่ว่าที่จริงแล้วมันมีส่วนผสมของ แบบว่า spiritual unhealthy อยู่นะครับ นะเราก็ไปใช้ร่วมกันได้ ประเด็นที่2เราไปดูข้อบ่งชี้นะครับจากพฤติกรรมไหมพฤติกรรม หรือการกระทำที่ เป็น ทุกขภาวะทางจิตวิญญาณนะฮะมันก็คล้ายๆกับข้อแรกเหมือนกันนะ ไปดูซิว่าความการกระทำ นะฮะ อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งก็ได้เป็นทางบวกก็ได้นะครับคนเรามี การลงมือทำเพื่อที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลคนอื่นแค่ไหนอันนี้เป็นการตัวบ่งชี้ในทางบวกนะครับ ไปดูซิว่าคนเรามีการรวมกลุ่มกันทำจิตอาสาทำงานอาสาสมัคร มากน้อยแค่ไหนทั้งอาสาระดับใหญ่องค์กรใหญ่นะครับ โอกาสที่องค์กร อาสาสมัครจะเกิดแล้วเติบโตขึ้นมาแล้วยั่งยืนมีมากแค่ไหนถ้ามีมากแสดงว่าเอ้ยโอเคใช้ได้สุขภาวะทางปัญญา ของสังคมนี่มีเยอะนะครับ โอกาสที่เราจะทำกลุ่มช่วยเหลือผู้อื่นนะครับโอกาสที่เราจะสร้าง กิจกรรมสร้างเสริมป้องกันสุขภาพมีมากแค่ไหนถ้าระเบียบกฎเกณฑ์มันน้อยโอกาสที่เกิดขึ้นได้มากอันนี้ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าระเบียบกฎเกณฑ์มันเยอะ คนอยากทำจิตอาสาโอ้โหกว่าจะถึงแหล่งทุนยากเย็นแสนเข็ญอันนี้เรียกว่าสุขภาวะทางปัญญาของ สังคมก็จะตีบตันนะฮะมีความตีบตันมากขึ้น แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ไปเราก็จะไปแตะเรื่องกลไกแล้วนะครับระบบกลไกโครงสร้างที่ทำให้ เป็นเหตุปัจจัยให้สุขภาวะทางปัญญาเกิดขึ้นนะครับเช่น ระบบ เนี่ยแหล่งการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับโครงสร้างของการ ก่อตั้ง กลุ่มอาสาเครือข่ายอาสา นะกลุ่มช่วยเหลือผู้อื่นมันง่ายแค่ไหนมันถ้าคนคนหนึ่งคิดดีแล้วคิดอยากจะเอื้อเฟื้อผู้อื่น ไอ้ระบบสังคมชุมชนเนี่ยมีอะไรที่สนับสนุนเขาได้บ้างให้ความคิดดีนั้น นำมาสู่ การทำดีนะฮะดีในที่ที่คือดีแบบเป็นประโยชน์นะไม่ใช่ดียอยักษ์การันนะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็อีกแนวหนึ่ง แนวไปดูโครงสร้างกลไกระบบเงื่อนไขสนับสนุนนะฮะ ก็ที่จริงก็ยังแตกได้อีกนะแตกประเด็นย่อยนะครับแล้วก็อาจจะพอที่จะเห็นตัวเลขบางอย่างที่เป็นข้อบ่งชี้แล้วเราก็วัดความเปลี่ยนแปลงได้ นะครับอันนี้แนวหนึ่งในการทำ ข้อบ่งชี้สุขภาวะทางปัญญานะครับ อีกแนวหนึ่งก็เป็นแนวที่น่าสนใจว่า เอ้ยเราไม่ต้องดู3ส่วนนี้ไหมนะครับเอาอารมณ์แบบอุณหภูมิสังคมไหมนะครับ ไปดูซิว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่บ่งชี้ถึงอุณหภูมิของสังคมที่ เดือด ร้อนและเป็นทุกข์นะครับแบบว่าเราอาจจะพอรู้ได้นะ ไอความเดือดของสังคมเช่น นะใช้ social hearing ไหมผู้คนเนี่ยในสังคมเวลาเกิด เหตุการณ์ ที่มันล่อแหลมขึ้นมา เรามีความอดทนที่จะได้ยินกัน นะฮะแล้วก็ ความไวต่อการด่าต่อการทัวร์ลงเนี้ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้า เกิดเหตุการณ์ที่มันสองแง่สองข้างสองง่ามนะครับ แล้วผู้คนเนี่ยมีความอดทนไง มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนะครับมีความ ตกเตือนกันได้ว่า ข้อมูลใดที่เป็นประโยชน์ข้อมูลใดเป็นโทษเอ้ยจุอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งให้ข้อมูลผิดแล้วเดี๋ยวมันจะแย่กันใหญ่อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นอุณหภูมิที่เย็นนะ แต่ถ้ามีอะไรที่คนทำผิดพลาดแล้วทัวร์ลงเยอะ นะครับอันนี้ก็อุณหภูมิร้อนนะสังคมเดือดง่าย เราก็อาจจะใช้ปรากฏการณ์ในลักษณะนี้ นะลองดูอีกทีว่า มันมีอะไรที่ บ่งชี้ถึงอุณหภูมิสังคมได้นะครับ อันนี้ ข้อ2นะครับ ข้อบ่งชี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไปดูซิว่า เนี่ยมันมี subject matter อันนี้อยู่นะครับก็คือ ถ้าเราเจอปัญหา แล้วใช้ปัญญาแก้ไข นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยความพยายามที่จะใช้ปัญญาแก้ไขเนี่ย อันนี้เป็น subject matter ของ สุขภาวะทางปัญญาและหมายความว่าเรามีความเข้มแข็งในทางปัญญาที่จะ แก้ปัญหาตัวเอง หาทางออกให้ตัวเอง หรือถ้าชุมชนเจอปัญหาของตัวเองแล้วก็รวมพลังกันได้เพื่อที่จะแก้ปัญหาของชุมชนตัวเองนะครับ อันนี้เรียกว่ามีความเข้มแข็ง ในทางปัญญานะครับ เราก็ไปดูซิว่าเฮ้ย เวลาชุมชน ครอบครัวเจอปัญหาแล้วเนี่ยมันมีความพยายามที่จะ แก้ไข แล้วก็เข้าสู่วงจรการแก้ปัญหาหรือเปล่าเช่น มาเรามา action learning กันทำไปเรียนรู้ไปลองตั้งประเด็น วางแผนแก้ไขปัญหาแล้วประเมินผลนะครับ ไอสิ่งนี้มันมีอยู่นะอาจจะเรียกว่า action learning participatory action research หรือ PDPA นะครับอันนี้ในวงจรบริการนะครับก็คือพัฒนาคุณภาพการบริการโดยใช้ วงจร PDPA นะ Plan Do Action แล้วก็ อะไรล่ะ Repeat เหรอ PD Plan Do Action PD PA นะ A นี่คือไออ๋อ assessment นะฮะประเมินอีกทีหนึ่งนะ อันนี้นะก็เป็นวงจรแก้ปัญหาซึ่งทุกครั้งที่หมุนรอบการแก้ปัญหาได้หรือไม่ได้แล้วพยายามแก้ไขรอบต่อไปมันจะเกิด ปัญญาขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งก็คือแนวดูซิว่า รอบหมุนวงรอบของการแก้ไขปัญหา มัน มีความเคลื่อนไหวหรือเปล่าไปดูกระบวนการไปดูวิถีนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะช่วยนะครับ ซึ่งแบบนี้ถ้าไปดูงานชุมชนกรุณานะครับก็จะเจอว่ามันมีหลายชุมชน ที่พยายามแก้ปัญหาเรื่องการดูแลผู้ป่วยระยะท้าย อันเนี้ยเรียกว่า มีความแบบว่าไอ้กล้ามเนื้อของการ ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหามันเยอะ นะฮะน่าจะเข้มแข็งแหละนะอันนี้ก็อีกแนวหนึ่งนะครับ ก็ใช้ กรอบอันเนี้ยไปทำข้อบ่งชี้ได้ว่าในระบบชุมชนในระบบสุขภาพมันมี ความพยายามคิดแก้ไขปัญหาที่เผชิญอยู่แล้วมันเป็นปัญหาสำคัญ ของชุมชนหรือองค์กรนั้นหรือเปล่า บางองค์กรอาจจะมองว่าเฮ้ยการแก้ไขไอ้ปัญหาสำคัญเรามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยาเสพติดอ่ะมันเป็นเรื่องข้อร้องเรียนในโรงพยาบาลแบบว่าเนี่ยปัญหาคือพยาบาล ตบคนไข้นะฮะอันนี้ข่าวล่าสุดนะ หรือว่าเป็นปัญหาเรื่องเอ้ยนักเรียนฆ่าตัวตายนักเรียนแพทย์นักศึกษาแพทย์ฆ่าตัวตายอันนี้เป็นปัญหาของชุมชนองค์กรเขา แล้วก็ถ้ามันเกิดความเคลื่อนไหวที่จะแก้ปัญหานี้จริงจังอันนี้ใช้ได้ถือว่า มีสุขภาวะทางปัญญาในระดับองค์กรหรือชุมชนนะครับ ก็ไปดูแบบนี้แหละนะครับก็เราก็พอที่จะเห็น นะฮะว่า เนี่ยคนในชุมชนองค์กรนี่มีการขยับใช้ปัญญาขยับ ความทุกข์สร้างสุขของตัวเองนะครับ ทั้ง3ประเด็นนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่า อะไรล่ะ เพราะว่ามันยากที่จะทำให้เหลือตัวเลขชุดเดียวเพื่อที่จะบ่งชี้สุขภาวะทางปัญญานะครับ แต่นักวัดและประเมินผลก็อาจจะอยากจะผลักให้มันไปสู่ตัวเลขชุดเดียวนะครับ <laughs> ซึ่งก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าในตัวเลขชุดเดียวมันก็อาจจะได้มาก็ได้แต่ว่าเต็มไปด้วยคำถามแล้วคนก็ไม่เชื่อถือ นะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวเลขสักชุดหนึ่งนะฮะมันก็ไม่มีสปอตไลท์ที่จะ ประเมินแล้วก็วัดการเปลี่ยนแปลง นะครับไอ้ความพยายามหรือว่างบประมาณหรือทรัพยากรก็อาจจะไม่ลงมา ผลักประเด็นสุขภาวะทางปัญญาให้เคลื่อนไปนะครับคนทำนโยบายก็อาจจะตั้งคำถามว่าเอ้ยทำอะไรกันอยู่ทำไมไม่มีอะไรมาวัดผลความเปลี่ยนแปลงเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นอะไรที่ท้าทาย แวดวงสุขภาวะทางปัญญา นะฮะแล้วก็อย่างที่ว่านะฮะมันพอมีชุดคำอธิบายชุดคำเรียกหลายชุดนะฮะ เนี่ยเริ่มจาก spiritual health นะครับหรือ spirituality นะเริ่มมีผู้สังเกตการทางสังคมนะครับ ที่สังเกตว่าเนี่ย ไอ้พวกกลุ่มนี้นี่นะมัน ไม่ค่อย evidence based เท่าไหร่นะครับ มันเอา ศรัทธาเอาสายศรัทธาเข้ามาจับด้วยแหละ อาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะเพราะว่า เดี๋ยวพอมันคิดไม่คิดเป็นวิทยาศาสตร์แล้วใช้ศัพท์วิทยาศาสตร์ที่มันไม่ตรง subject matter ไม่ตรงสาขา เช่นเดี๋ยวก็จะมีคนนั้นเอาควอนตัมมาจับเรื่องหินอะไรแบบนี้ เดี๋ยวไปกันใหญ่เดี๋ยว logic เพี้ยนเดี๋ยวก็จะเกิดความ ไม่น่าเชื่อถือในกลุ่ม เครือข่ายแวดวง spiritual นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะที่จะเปิดความกังวล แล้วก็เทโจทย์กันมาให้เกิดข้อถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ก็ใครที่ทำเรื่องแนวนี้อยู่ เทมาได้เลยนะครับ ประเด็นความ น่าสงสัยน่ากังวลใจนะครับ คนทำงานก็จะได้เอาไปขบคิดใคร่ครวญ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อทางปัญญามาแก้ปัญหา <laughs> ของพวกเราเอง อ่ะ เราประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ได้จาก การเข้าวง Soul Connect Fest วันที่3และวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คงจะเข้มข้นมาก ขอใช้โอกาสนี้ครับที่จะ ชื่นชมทีมจัดงาน ผู้อยู่เบื้องหลังมากมายนะครับ มันเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน เต็มไปด้วยความเครียดนะครับ แล้วก็ การใช้ปัญญาเพื่อที่จะผลักดัน งานในลักษณะนี้ออกมาได้ ก็ ขออวยพรครับให้ทีมงานได้พักฟื้นแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ทางกายใจสังคมและก็ปัญญา จากการจัดงานนี้นะครับ ก็ขอบคุณทีมงาน Peaceful Death ด้วยครับที่ ร่วมผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ใช้เวลา 3-4 วันนี้เนี่ย จัดบูธ Peaceful Death นะครับ ทำงานอย่างเต็มเวลานะครับ แล้วก็ มีเครือข่ายทีมงานเข้าไปสนับสนุน มีคนที่พบเห็นนะประเด็นการอยู่ดีตายดีอยู่ในงานนี้มาจากการผลักดันของผู้คน ชีวิตนะฮะเวลาแล้วก็ ความใส่ใจมากมายครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ Sit and Observe พบกันใหม่ episode หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ